เจ้ามาญี่ปุ่น 5 ปีเจ้าได้อิหยังแหน่พี่ จั่งซี้นะครับ แต่ผมต้องย้อนกลับคืนไปก่อน 3 ปีแรกที่ผมมานะครับ 3 ปีแรกที่มา กะช่วงที่มาภาระหนี้สินอยู่บ้านนี่ โอ้ย หลายคักนะครับ จักเป็นหนี้อิหยังแหน่ ติดหนี้อยู่ทางบ้าน พวกร้านขอกร้านค้าอิหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่าผมบ่มีไร่บ่มีนาดอกว่านะ ก็แบบหนี้สินก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าขาดสภาวะทางการเงินระดับหนึ่งอยู่จั่งซี้นะครับ ก็บ่ได้สิว่าทุกข์ก็ว่าทุกข์อยู่นี่ <laughs> แต่ว่าเราแบบว่าบ่ให้มันรันทดโพดนะ คือแบบว่าครอบครัวที่ขาดสภาวะทางการเงิน โอ้ย ตอนนั้นก่อนผมมานี่ บ้านก็ยังแบบว่าบ่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่จั่งซี้นะครับ ยังแบบว่าขอพื้นที่อาศัยเขาเจ้าอยู่จั่งซี้นะ ตอนนั้นก็เลยแบบว่ามีปัญหาหลายอย่าง ขอเขาเจ้าเฮ็ดบ้านอยู่จั่งซี้นะครับ คือแบบมันบ่มีหม้องสิไปแล้วจั่งซี้นะ ก็แบบตัดสินใจมาญี่ปุ่นละ 3 ปีแรกนะครับ ก็ปีแรกนี่ก็ใช้หนี้ใช้สินอยู่บ้านละหมดไปแล้ว ก็เหลือเงินเก็บบัดนี้ กับปีที่สอง เข้าปีที่สองก็ได้เงินเก็บเงินเฮ็ดเรือนอยู่นะครับ ปีที่สอง ปีที่สามก็เหลือเก็บนะครับ อันว่าหั้นคือ 3 ปีแรกนะครับ แล้วบัดนี้กะทางด้านครอบครัวเราก็แบบว่าดูแลไปแล้ว เราก็จัดการไปแล้วนะครับ แล้วบัดทีนี้มันก็สิมาเป็นของเรื่องของส่วนตัวเจ้าของเนาะครับเนาะ ด้วยตอนนั้นเรายังเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นอยู่นะครับ ก็คือแบบว่ายังดูแลครอบครัวอยู่นะครับ คือเป็นเสาหลักอยู่ช่วงนั้น แล้วบัดทีนี้คนเรามันก็ใหญ่ขึ้นเนาะครับ มันก็ต้องมีครอบมีครัวในอนาคต ก็คือมาปีสี่ปีห้าเนาะครับ ก็เป้าหมายก็คือเฮ็ดบ้าน เพื่อที่สิสร้างครอบครัวอนาคตนะครับ กับ สิมีลูกมีเมียนะครับ เราก็ต้องเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังไว้นะครับ